สวัสดีค่ะทุกคน Copy Tip of the Week สัปดาห์นี้นะคะ จะพามาทำความรู้จักกับ Strategy Provider เลือดใหม่มาแรงนะคะ จนได้รับเลือกให้เป็นผู้น่าแนะนำประจำสัปดาห์นี้นะคะ ซึ่งเขาใช้ชื่อว่า ELRobo2021Magnet แล้วก็มีเลข 8 ตามท้ายอีก 4 ตัวนะจ๊ะทุกคนชื่อยาวๆนะคะ แต่ว่าเป็นนักเทรดเลือดใหม่ที่มี performance ที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ มาดูข้อมูลเขากันว่าทำไมเขาน่าสนใจนะคะ มาใหม่เพียงแค่ผลงานการเทรดของเขานะคะบนแพลตฟอร์มนะคะ เพิ่งจะเริ่มให้บริการมาแค่ 5 เดือนนะคะ แต่เป็น 5 เดือนคุณภาพนะคะ เพราะว่าอัตรา Equity Growth ของเขานะคะ สูงถึง 133.91% เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวของ pip ทั้งหมดที่ทำได้สะสมมาตั้งแต่เริ่มให้บริการนะคะ ก็อยู่ที่ 6,464.5 pip นั่นเองนะคะ ก็เลยมีค่าเฉลี่ยรายเดือนนะคะ อยู่ที่ 20.03% นะคะ แล้วเขาจัดอยู่ในนักเทรดประเภทความเสี่ยงต่ำนะคะ หรือว่าอาจจะเรียกว่าปานกลางถึงต่ำนะคะ เพราะว่า Max Drawdown ของเขานั้นไม่ค่อยสูงเลยนะจ๊ะทุกคนแค่ 32% เท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเป็นเลือดใหม่ที่ดูแบบเฮ้ยน่าสนใจจริงๆนะคะ แล้วก็ตัวของ performance รายเดือนเนี่ยแต่ละเดือนเขาได้กำไรนะคะ มากกว่า 10% ทุกเดือนเลย ยกเว้นเดือนนี้นะคะ ที่แบบว่ายังดูติดลบนิดหน่อย แต่เดือนนี้ก็ยังไม่จบไง เดี๋ยวให้เขาแบบว่าตัดสินกันตอนแบบว่าสิ้นเดือนแล้วกันนะจ๊ะ แต่ภาพรวมแล้วคือเจ๋งนั่นเองนะคะ เป็นมือใหม่ที่ดูเจ๋งมากเลยทีเดียวนะจ๊ะ แต่กลยุทธ์ที่เขาใช้นะคะ ทุกคนเขาเขียนบอกแล้วนะคะ ว่าเป็นแบบ auto วิธีการเทรดของเขาคือเป็นแบบ auto แสดงว่าเขาเทรดโดยใช้ EA นั่นเองนะคะ แล้วก็จุดที่น่าสนใจมากก็คืออัตราการแนะนำขั้นต่ำนะจ๊ะทุกคน 749 กว่าดอลลาร์เท่านั้นเองในขณะที่ current balance ของนักเทรดรายนี้นะคะ อยู่ที่ 1,000 กว่าๆประมาณ 1,111 ดอลลาร์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเริ่มให้เท่ากับเขา แล้วก็อยากได้ความเสี่ยงเท่ากัน และอัตราผลตอบแทนก็ใกล้กันอีกเนี่ยก็เริ่มให้เท่ากับตัวของ strategy provider เนี่ยเราก็ดูเป็นไปได้นั่นเองนะคะ ความเสี่ยงของเราก็จะต่ำลงด้วยไง ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็ดูจากการเก็บ pip ของเขานะคะ เก็บ pip ค่อนข้างยาวนะ คือค่าเฉลี่ยของการเก็บ pip ของเขาอยู่ที่ 7.96 นะคะ pip ต่อการเทรด 1 ครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องจ่ายค่าธรรมเนียมนะคะ ประมาณ 0.7 pip เนี่ยกำไรคุณเหลือแน่นอนนะคะ แล้วก็ดูนะคะการถือ position นะคะ เป็นนักเทรดแบบ day trade นะ เพราะว่าค่าเฉลี่ยการถือ position อยู่ที่ประมาณ 18 ชั่วโมง 2 นาทีนะคะ และโฟกัสการเทรดอยู่ที่ 2 คู่สกุลเงินเท่านั้นนะคะ ก็คือดอลลาร์สวิสฟรังก์กับดอลลาร์แคนาดานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจที่จะติดตามผู้ให้บริการกลยุทธ์นะคะ ท่านนี้เราแนะนำให้นะคะสำหรับใครที่แบบว่า ชอบความเสี่ยงต่ำแล้วก็ ทุนเริ่มต้นไม่สูงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้มาฝากแล้วนะคะสำหรับ strategy provider ที่ดูแบบ เจ๋งและก็น่าสนใจนั่นเองนะคะสำหรับ Copy Tip of the Week สัปดาห์นี้ลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ